วิ่งหนีไปก็เท่านั้นแหละ โปเกมอน
มันดูดโปเกมอนเราแปลงเป็นอะไรล่ะเนี่ย เจ้าตัวนี้มันคือตัวอะไรอ่ะ โกโกวาจัดการมันเลย สุดยอด
หน่อยนะแก
นัชชามาแล้วค่ะ
ว้าวโกโกวากำลังออกกำลังกายกับเหล่าโปเกมอนใหญ่เลยดูสิ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้โหเจ้าประตูผีมันมาอีกแล้วว่ะ
วิ่งหนีไปก็เท่านั้นแหละ
แย่แล้วมันดูดเหล่าโปเกมอนไปแล้วปิกาจูวิ่งหนีแล้ววิ่งหนี
มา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 
ปิกาจูยังวิ่งไม่ทันเลยอะโกโกวาร้องไห้เลย โอ้โหนี่มันมังกรนี่นะชาลิซาร์ดนี่บินให้ทันนะ ไม่ทัน
เรียบร้อย
ดูสิเจ้าประตูผีอ่ะมันดูดเหล่าโปเกมอนไปหมดแล้ว โกโกวาร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะ
เสร็จแล้วโปเกมอน
ว่าแต่มันจับเหล่าโปเกมอนน่ะแปลงร่างเป็นตัวอะไรกันล่ะเนี่ย เจ้านี่อ่ะมันตัวอะไรกัน
เรียบร้อย
โอ้โห นี่มันซอมบี้นี่นา
ไปละ
แย่แล้วอ่ะมันแปลงโปเกมอนแล้วเป็นซอมบี้
ลาบปากแล้ววันนี้
เบาบาซอแสนน่ารักของเรามีหมวกคริสต์มาสด้วย มันแปลงเป็นอะไรอ่ะ ดูท่าจะน่าเกลียดน่าดูตัวอะไร
เรียบร้อ
อีเบาบาซอแสนน่ารักของเรากลายเป็นซอมบี้ฟันเยอะแยะหน้าตาน่าเกลียด
ย ไปละ
น่าสงสารเหล่าโปเกมอนเราจังเลย
ลาบปากแล้ววันนี้
ดูสิมังกรสุดเท่ของเราอ่ะ จะแปลงเป็นอะไรกันล่ะเนี่ย สัตว์ประหลาดอะไรอ่ะเหมือนมันจะขี่รถถังด้วย
เรียบร้อย
โอ้โห ซอมบี้ขี่รถถังมังกรเรา
ไปละ
มันแปลงร่างเสร็จแล้วมันส่งไปไหนกันล่ะเนี่ย
เสร็จเราโปเกมอน
นี่มันปิกาจูนี่นะ อีปิกาจูเป็นอะไรอ่ะ ตัวอะไรเนี่ยน่าเกลียด
เรียบร้อย
โอ้โห ปิกาจูเรากลายเป็นซอมบี้เด็กน้อยไปแล้วอ่ะ ดูอย่าเดินไปทางนี้อย่าเดินมา
ไปละ
แปลงร่างเหล่าโปเกมอนเราเสร็จแล้ว มันส่งไปที่ไหนเนี่ยไม่ไหวแล้วขอกำลังเสริมมาช่วยเหล่าโปเกมอนหน่อยหน่อยหน่อย ว้าวสัญลักษณ์แบบนี้ นี่มัน หุ่นยนต์โกโกวานี่นา ฝากจัดการเหล่า monster ด้วยหุ่นยนต์โกโกวา ยิงมันเลยอย่างนั้นอย่างนั้น
คิดว่าข้าจะกลัวหุ่นยนต์โกโกวากระจอกกระจอกหรือไง โอ้ หน่อยนะแก
สุดยอดประตูผีขาดครึ่งเลย และแล้วเหล่า monster เมื่อกี้ที่แปลงร่างก็คือร่างกลับเป็นโปเกมอนแสนน่ารักของเราเหมือนเดิมโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามในช่องของเราจะได้ไม่พลาดในการปิกาจูเอ้ยไม่ได้พลาดในการดูคลิปสนุกๆต่อไป